สวัสดีครับ ผมขอแนะนำนะครับเครื่องผสมอาหาร KitchenAid นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น Artisan แบบยกหัวนะครับกำลังไฟ สามร้อย วัตต์ ความจุโถ สี่จุดแปด ลิตรนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มากับตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีหัวตะกร้อ หัวใบไม้ แล้วก็ตะขอนวดแป้งนะครับสำหรับทำขนมปังครับ ครับตัวนี้จะมี สิบ ระดับนะครับ ส่วนจุดกลมๆข้างบนนั้นคือแปรงถ่านนะครับ เป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าเพื่อให้เครื่องใช้งานได้นะครับ อันนี้คือฮับนะครับ รุ่นนี้จะเป็น รุ่นยกหัว ก็จะมีสลักสำหรับปลดล็อกเวลาเราจะใช้งานครับ แล้วก็จะเลื่อน เข้าไปครับ เพื่อเป็นการปลดล็อกสำหรับที่เราจะยกหัวของเครื่องนะครับ ครับ ก็คือเลื่อนให้สุดแล้วก็ยกหัวของเครื่องขึ้นมาครับ สำหรับการใส่ตะกร้อนะครับ ตะกร้อก็จะมีสลักล็อกอยู่ในแกนนะครับ ให้ดันเข้าไปข้างในให้สุด แล้วก็บิดให้แกนหลุดออกจากกันครับ ส่วนเวลาใส่ก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนกับตอนที่เราดึงออกมานะครับ สำหรับตะกร้อ Artisan นะครับ จะมี จะมีความ ลึกถึงก้นโถครับ สามารถตีไข่ที่ไม่เยอะได้นะครับ ส่วนโถก็จะแกะง่ายมาก นะครับ บิดแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ ข้างในจะเป็นเกลียวล็อกครับ เวลาใส่ก็ ท่านก็วางลงไปนะครับ ให้อยู่ภายในเกลียวนะครับ แล้วก็เลื่อนไปครึ่งหนึ่งให้สุดครับ ครับกำลังการใช้งานของเครื่องนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สิบ ระดับครับ เวลาตีต่อเนื่องไม่ควรเกิน ยี่สิบห้า นาทีนะครับ หลังจาก ยี่สิบห้า นาทีก็อาจจะพักสักแป๊บหนึ่งใส่ส่วนผสมนะครับ แล้วก็ตีต่อได้ครับ ครับเวลาเราจะปรับสปีดนะครับแนะนำให้กดลงข้างล่างเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้เลื่อนง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จะช่วยถนอมฟันปลาไม่ให้สึกเร็วครับ ส่วนตะกร้อสามารถใช้ได้ถึงระดับสิบ นะครับ อย่างที่ที่ที่บอกไปก็คือตีต่อเนื่องไม่ควรเกิน ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ในในระดับสิบนะครับในระดับที่สูงนะครับ ก็พักนิดนึงครับ อ่ะตัวนี้คือแปรงถ่านครับ ทีนี้เรามาดูข้างหน้าบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นฮับ สำหรับใส่อุปกรณ์เสริมทั่วไปนะครับ อุปกรณ์เสริมสามารถ ใช้ได้กับ KitchenAid Stand Mixer ทุกรุ่นเลยครับ อุปกรณ์เสริมก็จะมีที่บดเมล็ดพืชนะครับ ทำเส้นพาสต้า เครื่องแยกกากนะครับ แล้วก็ที่ขูดชีสต่างๆ สามารถใส่ได้ทุกรุ่นของ Stand Mixer ของ KitchenAid นะครับ ครับโดยปกติเครื่องจะมีความทนทานพอสมควรนะครับ แต่ว่า จะแนะนำตรงส่วนของการใช้ตะขอนวดแป้งทำขนมปังนะครับ ไม่ควรจะใช้สปีดนะครับ เกินเบอร์สี่ เป็นการถนอมเฟืองไม่ให้เฟืองเสียนะครับ เพราะว่าขนมปังจะมีความเหนียวมาก ส่วนขนมปังเนี่ย รวมส่วนผสมทุกอย่างก็ไม่ควรแปดไม่ไม่ควรเกินแปดร้อยกรัมนะครับ ส่วนเป็นขนมเค้กก็ ไม่เกิน สองจุดเจ็ด กิโลกรัมครับ สำหรับใบพายก็ท่านสามารถใช้ได้ถึงระดับสิบเลยครับ แต่ว่าเนยที่แข็งมากๆนะครับ ก็ต้องต้องดูด้วยว่าไม่ให้แข็งจนเกินไป เดี๋ยวจะทำให้เฟืองเสียหายได้ครับ ครับทีนี้ผมก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ